Si O N Sipi Sitoh <coughs>

มีางานาแล้วนักศึษาก็สาาถขามาฝางานทาใตนะท่านกล่าวว่าตั้ตสสีเดขึ้นที่เิข้าางานของนท เรียกว่าศาสตระพรูแบบนี้บอาแบบเขาเลี่ยงกันละข้าวแ่งด้ยเนี <Use craft> okay. <mons> ่ยแกเขามีเขียดมานางนําเหรอครับปานมะนางน้ำสเราเราถวายเราได้เราถวาย เดีวตัวพัทยไปได้เลยทั้ันจะโม่งทั้งตีกับทั้งม่งนะครับมันทำทั้ันนเรื่องทั้งโม่งซึ่งดีเลยเราไปยังเนาะไปอะไรไปลวก็มากอะไรไปไปของโม่งซึ่งขึ้นกันนี่แหละโม่งซึ่งเป็นหัก มันจะนิรโทษกรรมแก็ยังเป็นอีกเหมืนเิมดตหลายใบหายาอ้วนมันจะนิรโทษกรรมแต่ก็ยังเป็นอกเหมนเดิเศรษกิจในอัฟานิสถานคไปแกงมึงอะไรซึนไม่ได้สุดท้ามันจะไปอ่อนไม่ด้นุ้ยแล้อมกไปแก่งนั้นสดท้่นแท้

มาห้าครั้งก็เ <t> พื่อ <t> ปูกางอันก็ต้องโกงไหนหน่อยฮะห้าปีมาไหมรวมห้องซื้ออะไรเนี่ยทิ้งมาสร้างเอาไปสองถุงสามสิบ่ไมเนี่ยพี่หยอกขมือจะมีอะไรียกแถมจากเวอร์ไม่ได้หายใช่ไหมแบ่งกนะฮะอ้ำสิบน้ำสิบี่้ำสีสิบดนิบีน้ำดิบ้

ไม่ต in ิดตามมั่อคืนนี้ดไปสวดมาไปยังลงนะะหลงผลอะดรพาหลงเนี่ยยังทำมันมีหัวหนาะพาหลงได้แล้วนะคือเราทำวัดเลยเนาะไปไปบวชได้นั่นท่านใครคนเป็นหัวหน้าไปบวชเด้อะคือเราทำวัดคือทำพุได้อยู่นี่มันจะมันจะไปมีได้ถ้าไม่ได้ผลมันจะซอยถ้าบวชแข็งแรงก็นั้นได้นั่น ขันโม่ที่หนึ่งคุณน้องรถจิมาจอดเนี่ยเจ้าก็ได้ก็ได้ยักเสื้อต่เสื้อเลยเขาโง่เสียเออมาตั้ปีมาแล้วเราเราบอาเลยในในเราเนี่ยเรายักเสื้อหรือล่าเราเราบอกตลออ่ะมันโบออกมันจากหัวมันโบออกคือคือสิ่กอมพวกมากรอมมันหลองลงแล้วลงแล้วเอาคือกันกับคนเป็นบ่าก้นคนอันคนหลงนะคนมากรอมเนี่ยคือสิ่กอมเท่าใดแท้ เข้ความอยากได้มันอยู่ในห่วงอันนั้นอยู่ในห่วงก็แบบใย่ยอดแหละเห็นบ่แบบไรยอดเห็นบ่แล้วก็แบกหาบพอตื่นพ็ตื่นพอตื่นแล้ว่าแล้วก็หาบของเห็นบ่มบัดไปปัวแล้วเศร้าเห็นบ่มแล้วเราย้อนเราอันเขาว่าเจ้าหาบนั่ะหาบนี้ว่าคอยคือเป็นคอยคืออายแถวเห็นไห เราดีมาแล้วเราเ่ยนหือมามันมือโมือได้หลงเลยเบอกว่าอันไม่ออบงนั่นก็มอกวเมันเอมอามันคือการกรับอันเข้าหลองป่าร้งเมืองขี่รถไปกลบัดซีออกมาปัดซีมานาซาดรหลงเห็นป่ตอันคราขึ้ไปบ้าน ตองยาลิ Jamie, lonely, He so, here, He ้นไปใส่หรอเปล่าอืออย่งนั้นสิมาบอกเล่าน่นะสิได้สิเจ็ดล้านอย่งที่ได้ใจละอะไรละลงทุนไปเราลงทุนแต่เราพลาดเราไทำไปสองจะต้องไปลงทุนเราด้วยฉันสิบเจ็ดล้านเด้อโว้ยไม่ได้ไปลงทุนเราเราะเรามา่ไ่ก็ควรซื้อวันนั้นเล้วพมีลงทุนก็าเล่ามาดูเพื่อปุ้ยต่างวันที่เขาบอกสิบเจ็ดล้าน เอาลูกมาแล้วนี่แค่บึงเดลูกมันูพงเไปปะสะนุ่นละ,ระรนั่นับนั่งรนับนี่หรือว่าไาาม่ใ่ยายวางูมาหาอย่างแบบไม่ง่ายกเลยขายขายฝันขายขอมลุษยนเรา,าขอมูลเขาไปขายความแล้วม,มองมัน <c oughs> มองมันเสียหายมีอะไรอยู่เรื่อยเยอะเลยเรื่อทเอาเงินมาเอาเงินจะหาเพราะน่อยู่เขาะอย่เงินอยู่ยนะือเนาะ แน่นอนเราะว่าทัยักตีติต่อกท้นั้นโอกาสวลาถ้าเข้าเยนก็จะหมาะที่เลนอืมอืมกไไ็ัดน้โอ้ห